สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้าวันจันทร์วันนี้นะเพื่อนยังมีแรงเทขายต่อเนื่อง drop ลงมาอีกหลังจากที่ในฝั่งของภาพ week ภาพ day ปิดไปตอนช่วง7โมงนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ9โมงแล้วมีแรงเทขาย drop มาอีกประมาณเกือบ 3% 2%กว่าๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจาก price ราคาเนี่ยก็หลุด 2 ล้านบาทลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูจากทางฝั่ง target การปรับตัวในฝั่งของ wave การลงลึกนะมันมีโอกาส drop ลงมาประมาณ 40,000 กว่าดอลนะถ้าเกิดเป็นคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณล้านกลางๆอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในแต่ละเคสกันด้วย รวมถึงในฝั่ง Data นะครับของ whale ที่มีการเทขายในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ตัวเลขเกือบแตะ 2,000 ล้านดอลลาร์ละ ประมาณ 1.7 พันล้านนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยเป็นตัวเลขที่หลายคนไม่อยากจะดูเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราควรต้องโฟกัสคืออะไรบ้างเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ด้วยเราก็ DCA กันมาเรื่อยๆนะถ้าเกิดมัน drop ลงมาในฝั่ง wave 2เนี่ยก็ DCA ลงมาเรื่อยๆนะครับตลาดเช้านี้เรามองกันอย่างเรื่อยๆคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในช่องการเทรดแบบ Real Time ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency และก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงโปรโมชั่นล่าสุดที่เราทำการ short Tron ไว้นะก็อัปเดตดีเช่นกันนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Fear and Greed Index ภาพรวมเช้านี้นะเพื่อนอัปเดตตอนช่วง7โมงประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนหน้านิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ drop ลงมาที่ 28 นะครับ จากเมื่อวาน 29 นะก็ drop ลงมาอีกเพราะว่าตลาดมีแรงเทขายกดลงมาอีกตอนช่วงเช้านี้แล้วก็เมื่อวานด้วยนะครับ ซึ่งในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเนี่ยกระจุยเลยนะกระจุยเลยนะครับ ซึ่งเราก็รอดตายกันนะครับ แล้วก็มาโฟกัสในฝั่งขา S ทอนอยู่นะตอนนี้นะเพื่อน ก็ TIA drop มา 9% ENA 12% RNDR 11% Pepe 17% Bronx 11% นั้นเพื่อนBTC ลบมา 5.9% โดยเฉลี่ยนั้นเพื่อนในฝั่งของภาพ day ที่เขาวัดผลจากตอนช่วงวันนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยภาพรวมมัน drop ขนาดนี้นะเพื่อนสิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัสคือเราเล่นตามเทรนด์ ในฝั่งการ run trend เราก็เคลียร์กันไปหมดละ แล้วก็ในฝั่งของการ DCA เนี่ยตัวไหนที่น่าจับตาหรือว่าตัวที่เราอยากจะเก็บเนี่ยเราก็เลือกเก็บนะส่วนตัวผมเลือกเก็บในฝั่ง BC อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในฝั่งภาพรวมกัน คราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว Bitcoin ETF Flow Table อัปเดตเช้านี้นะก็ วันที่ 5 นะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับอัปเดตวันที่ 5 ล่าสุดเนาะก็ยังบวกอยู่ มีการช้อนซื้อเพิ่มเติมในฝั่งของ Fidelity นะ FBTC เนี่ยนะครับช้อนซื้อมาเพิ่มนะฮะแล้วก็ในฝั่งของ ARK ก็ช้อนซื้อมาเพิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ GBC ก็ยังเทขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาขายตลอดทางนะ แล้วก็ถ้าดูจาก average การขายของเขาเนี่ยด้านบนเขาขายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นกองทุนที่ค่อนข้างได้เปรียบมากสุดในรอบนี้นะครับคราวนี้ในฝั่งของ BlackRock ยังไม่ได้มีการซื้อเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Long Short Liquidate อัปเดตเช้านี้นะเพื่อนด่วนๆนิดนึงก็แรงเทขายต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยมันทำให้ ส่วนใหญ่แล้วพอร์ตแตกกันไปนะครับฝั่งขา long แน่นอนนะประมาณ 80,000 เกือบ 80,000 คนนะครับแล้วก็ยอดรวมประมาณ 200 กว่า M ซึ่งไม่ได้เยอะมาก ถ้ามาดูเนี่ยวันก่อนเยอะกว่านะประมาณ 300 กว่า แล้วก็ถัดมาประมาณ 400 กว่า แต่ก็ยังไม่แบบรูดหนักๆ เหมือนตอนช่วงก่อนหน้าตรงนู้นเลยนะครับ ตอนช่วงวันที่13 April เนี่ย ระเบิดกันมา 700 กว่านะครับ ก็ในฝั่งขา long ก็ยังเบาๆนะช่วงเวลานี้นะแต่ราคามันไหลลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะถ้ามาดูในความกังวลของ Mt. Gox ที่มีการโอนบิตคอยออกไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอ refresh นิดนึง ตอนนี้ยังไม่มีการขยับอะไรเท่าไหร่นะเพื่อนก็ยังแบบไม่มีการขยับนะใน1 day ที่ผ่านมานี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้มีการโอนออกไปนะครับตอนช่วง3 day ที่ผ่านมาเนี่ยโอนไปประมาณ 47,200 กว่า BTC นะครับอันนี้เป็นความกังวลหลักๆ เลยที่ทำให้รอบนี้เนี่ยมันมีแรง dump ของ price ราคา drop ลงมานะครับแต่ถ้ามาดูในฝั่งของตัวเลขการถือครองเนี่ยตอนนี้MicroStrategy ยังถืออยู่ 200,000 กว่าเท่าเดิมนะครับแล้วก็ในฝั่งของBlackRock เนี่ย 300,000 กว่า Grayscale GBTC นะถืออยู่ 207,000นะครับแล้วก็ Fidelity 168,000 กว่า อันนี้อัปเดตเพื่อนนิดนึงนะแบบเร็วๆนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวเช้านี้นะเขาบอกว่าตัวเลขที่ record มานะครับในเดือนนี้นะครับไอในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่า past month เนี่ยนะครับตัว whale มีการขายไปละขายบิตคอยไปละรวมๆประมาณ 1.7 billion ก็เกือบจะ 2 billion นะเยอะเลยแหละนะครับในการเทขายเรื่อยๆของเขานะตอนนี้นะเพื่อนซึ่งเป็นความกังวลไม่ว่าจะผสมกันจาก Mt. Gox จากทางฝั่งของเยอรมัน จากทางฝั่งของสหรัฐที่มีการเคลื่อนย้ายบิตคอยด้วยนะครับซึ่ง ทางฝั่งทรอนเนี่ยไม่สนใจอะไรก็ เขามีการอัปเดตว่า เขาจะมีการพัฒนาในฝั่ง stablecoin ขึ้นมา แล้วก็จะไม่คิดค่า transfer transaction เลยนะครับในฝั่งแก๊สเนี่ยเขาเรียกว่าแก๊สเนาะในการที่จะ transfer เงินไปมา มันจะมีค่าธรรมเนียมจ่ายเนี่ยเขาฟรีเลยเขาให้ฟรีเลย อันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจเหมือนกันที่ทางฝั่งทรอนจะมีการ develop ตรงนี้ขึ้นมานะครับอาจจะทำให้ตลาดมีความคึกคักเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเห็นข่าวด้านทางฝั่งด้านบวกเข้ามา present นิดนึงนะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของตัวความยากของการขุดนะเพื่อตอนนี้มันปรับตัว drop ลงมาเพราะว่า Bitcoin ราคา drop ลงนะการขุดเนี่ยมันก็จะ drop ลงด้วยนะเพราะว่าความต้องการหรือความสนใจของคนมันก็จะน้อยลงใช่ไหมซึ่งจริงๆมันจะเข้าไปสู่ในจุด balance นะซึ่งตอนนี้มัน drop ลงมานิดเดียวเองนะครับแต่ถ้าเกิดเขาลอง record data เนี่ยมัน drop มาต่ำสุดนะครับตั้งแต่ตอนช่วงเดือน March นะครับซึ่งอันนี้ก็ price ราคามัน drop ลงมา เรียกว่านักขุดอาจจะแบบ exit อะหรือว่าเลิกขุดกันเหมือนกันนะครับบางทีอาจจะเขาเรียกว่าเลยจุดคุ้มทุนของเขาแล้วเริ่มขาดทุนแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะหยุดการขุดกัน เดี๋ยวในฝั่ง Data ตรงนี้ตัวเลขตรงนี้มันก็จะกลับสู่จุด balance อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง price ราคากันอัปเดต เมื่อกี้ตอนช่วงเช้ามัน dip ลงไปประมาณ 2%กว่าก็ลงไปถึงประมาณ 54,200 กว่าเนาะซึ่งลบไปประมาณ 2%กว่าเกือบ 3%น่ะ จากการทิ้งดิ่งตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งในฝั่งภาพ day ที่ปิดไปเนี่ยมันดูเหมือนนะเพื่อนดูเหมือนจะมีสัญญาณ นะครับ bearish เกิดขึ้นนะครับ bearish divergence เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผล bullish divergence ผู้ผิด bullish divergence เกิดขึ้นนะครับในฝั่งของการเทขายราคาเนี่ยมัน drop ลงมาแล้วมันทำ new low ในฝั่งของราคาปิด ซึ่ง RSI มันไม่ปิดตามใช่ไหมดังนั้นจะมีสัญญาณการ swing sideway ออกข้างได้ แต่นี้มันมีแรงเทขาย dump ลงมานะครับต่อ แต่ถ้าเกิดสมมติมัน dump ลงไปจน RSI มันฉีกหลุดลงไปเนี่ยต่ำกว่าแถวประมาณ 25 เนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยละ คือราคามันยังสวิงมันยังเขาเรียกอะไรมันยัง dump ลงไปต่อได้ เรียกว่า dump แล้วกันเออนะครับเรียกว่า dump แล้วกันอย่าเรียกว่าสวิงเลยเพราะสวิงมันต้องออกข้างใช่ไหมเออโอเค คราวนี้ ในฝั่งของภาพรวมเดี๋ยวดูกันนิดนึงภาพรวมในฝั่งภาพมันเนี่ยเป็นยังไง ดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพมันที่มันปิดไปก่อนหน้าเนี่ยดูค่อนข้าง happy เลยแถวประมาณ 63,000ใช่ไหมก็ดึงกลับขึ้นมายืนได้ค่อนข้างดี ถ้าเกิดเราไม่ดูแท่งเดือนนี้นะคือปิดไปได้ค่อนข้างดีเลยพยายามที่จะ sideway ออกข้าง แล้วก็พยายามที่จะขึ้นต่อได้ แต่ในช่วงระยะเวลานะครับ8วันที่ผ่านมาเนี่ยที่เปิดเดือนเปิดภาพมันออกมาเนี่ยมันมีแรงเทขายกดลงมาเป็นแท่งเต็มแบบนี้ ซึ่งไอ้แท่งเต็มตรงเนี้ยมันเยอะกว่าเขาเรียกว่าถ้าดูจากโครงสร้างของตัว ranking ราคาที่มัน drop ลงมาเนี่ยนะครับมันเยอะกว่าไอ้ตัวแท่งเดือนก่อนหน้าที่ปิดไปอีก ดังนั้นแรงเทขายมันยัง drop ลงมาต่ออันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่ไป L นะช่วงเวลาตรงนี้นะครับคราวนี้เนี่ยโดน SL ไปแล้วตั้งแต่แถวประมาณ 60,000ใช่ไหม60,600นะครับ60,600ที่โดน SL กันไปก็ภาพย่อยเนี่ยเหมือนขามันหักใช่ไหมแล้วก็อธิบายกันให้เพื่อนฟังกันไปละนะครับก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันอีกเนาะถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรเงี้ยนะในฝั่งภาพย่อยนะครับว่าทำไมถึงปิดแถวโซนนั้นอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพ week เป็นไงภาพ week มาดูกันซิเขาปิดลงมาแล้ว ซึ่งแท่งภาพ week ตรงนี้เนี่ยมันมีการปิดแล้วมันเขาเรียกว่าอะไร กดทะลุตัวแนวรับก่อนหน้าที่เป็น week ตัวแท่งเทียนที่ปิดนะครับแล้วมันก็ปิดแบบเป็นแท่งเต็มลงมาเลย ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างของฝั่งภาพ week ที่เป็น Dow Theory เนี่ยถ้าเกิดเรามองมันทำลักษณะของ low ใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ตัว week ก่อนหน้ายังดูโอเคไหมเพราะมันมีการดึงกลับขึ้นไปแล้วไม่ปิดต่ำกว่าใช่ไหมแต่ week นี้ปิดต่ำกว่าไปแล้วนะครับในช่วง 7 โมงที่ผ่านมานี้นะครับดังนั้นทางฝั่ง Dow Theory เนี่ยถ้าดูประกอบกับทางฝั่งของ RSI RSI ก็ค่อนข้างดิ่งลงมาต่ำเลย แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอะไรเห็นแน่นอน เหมือนเป็นลักษณะต้นเทรนที่มันลงนะเพื่อน ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งภาพ day ต่อ ภาพ day ในฝั่งของรูปแบบ Elliott Wave นะที่เราสอนกันไปเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงดึกๆในห้อง Discord แล้วก็เข้าไปสอนเรื่อง Elliott Wave กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีการปรับตัว drop ลงมา ถ้าเห็นชัดเจนเลยนะ ก็อยู่ในลักษณะของ 3 3 of A ที่มันเกิดขึ้น คือในฝั่งของ wave A ที่มันเป็น wave ขาลงเนี่ย A B C เป็นคลื่นรหัส3นะในฝั่งของ Zigzag เนี่ยถ้าเกิดเรามองเนี่ย A B C เป็นคลื่นรหัส3นึกออกใช่ไหมคราวนี้ในฝั่งของ A ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีด้วยกัน 5 คลื่นภาพย่อยนะครับเนี่ยอธิบายแบบเร็วๆแล้วกันก็คือ 1 2 3 4 5 ซึ่งตรงนี้ถ้าดูจาก การปรับตัวลงในรอบนี้ทำไมบางคนคิดว่าเฮ้ยมันเร็วจังมันแรงจังเพราะมันอยู่ในคลื่น3มันอยู่ใน3 of A มันเลยแรงเพราะว่ามันหลุดขา1ตรงนี้ลงมาใช่ไหม1 2 3ซึ่ง3จะเป็น3ลักษณะที่เป็นคลื่นที่ยาวที่สุดหรือว่าใหญ่ที่สุดหรือว่าแรงที่สุดดังนั้นมันก็เลยดูรุนแรงนิดนึงนะแต่คราวนี้อาจจะต้องมารอดูว่ามันจะลงไปถึง target ไหม target ที่เรามองเนี่ย1 2 3เนี่ยนะครับ target อยู่แถวประมาณ 41,000เนี่ย 1.618 ในขาลงที่มันลงเนี่ยนะครับ41 419 21นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะไปถ้าเป็นไปตาม Fibo นะหยุดตรงแถวโซนนี้แล้วก็ rebound เข้ามาเป็น4แล้วก็ลงมาเป็น5จบอะไรก็ว่าไปซึ่งอาจจะ balance กับทางแนวรับที่เป็นแนว demand zone สำคัญนะที่เราพูดคุยกันแถวประมาณ 30,000 39,000 39,200อะไรเงี้ย นะครับอาจจะเป็นจุดที่แถวโซนเนี้ยถ้าเล่นจะเล่นฝั่งขา L เนี่ยค่อนข้าง safe นะเพื่อนแต่ตอนนี้ก็มีจุดแนวรับแนวหนึ่งเหมือนกันแถวมัน 50,000 50,300 เหมือนกันนะครับแต่มาดูตรงนี้มันจะเบรกทะลุตรง wave 3ลงมาหรือเปล่าก็คือวิ่งตาม wave 3แล้วก็เบรกทะลุแนวรับตรงนี้ลงมานะฮะอ่ะคราวนี้ ABC เนี่ยถ้าเกิดเราไปลองไปดูเนี่ยผมก็ลองนั่งตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Fibo ที่เป็นแนวรับนะตั้งแต่ bottom ด้านล่างเลยนะถ้าเกิดมันเป็น1ตรงเนี้ย2ตรงเนี้ยมันอยู่แถวประมาณ 0.786 เลยคือแถวประมาณ 27,000 หรือว่าอย่างน้อยนะแถวประมาณ 36,000 นะครับก็ค่อนข้างเสี่ยวนิดนึงนะในรอบนี้นะครับในการ drop ลงของเขาซึ่งจริงแล้วถ้าเกิดเรา ทำการวางกลยุทธ์ไว้เนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างเข้า gap เราอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าเกิดวัดผลวัดเกรดนะการเทรดของเราในรอบนี้เนี่ยอยู่ประมาณ C บวกหรือว่า B อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดจะ A เลยเนี่ย D เลยเนี่ยคือต้อง short lock value ลงมาด้วยนะครับแต่เรา short lock value มาแค่แบบ1/3ของทางที่มันเกิดขึ้นเองก็คือน้อยมากไม่ได้มีผลอะไรก็อาจจะให้แค่ C บวกในการเทรดในรอบนี้หรือว่าแบบ B อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะถือ cash ไว้อันนี้เป็นโอกาสของเราด้วยว่าก็เลยให้เกรด C บวกไว้ถือ cash ไว้แล้วก็ทำการ DCA ไปด้วยแล้วก็ทำการ short บางตัวในฝั่งเอาคอยที่อัปเดตเพื่อนกันไปเมื่อรอบล่าสุดนะครับอ่ะคราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งเคส2นะครับเคส2เคส triangle อะไรพวกนี้เราออกไปละเพราะมันเบรกหลุดลงมาใช่ไหมหลุดขา A ลงมาเนี่ย triangle ก็จะไม่เกิดละนะครับเราก็มาดูกัน ในฝั่งแนวนอนดีกว่าแนวนอนนะตอนนี้ที่เป็นแนวรับสำคัญเลยที่ผมมองเนี่ยก็คือ demand zone ที่พูดไปเมื่อกี้ 50,700 50,500 นะครับแล้วก็ด้านล่างเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการทำฐานเพื่อเบรกทะลุ แนวต้านต่างๆขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันก็จะ strong มันจะมีแนวรับมันจะมีคนช้อนอยู่แล้วแหละแถวประมาณ 39,700 ที่เมื่อกี้พูดคุยไปอันนี้เป็นแนว target ในฝั่งแนวนอนที่น่าจะ drop ลงไปได้นะครับซึ่งอาจจะต้องดูผสมกับ RSI ด้วยนะครับตอนนี้ RSI divergence อยู่เห็นไหม RSI divergence นะครับซึ่งพอมัน divergence เนี่ยมันจะ ดูเหมือนแถวโซนนี้น่าจะเอาอยู่น่าจะเอาอยู่ถ้าเกิดไม่มีแรงในขายกดลงไปทะลุก็น่าจะเอาอยู่ได้นะครับแถวประมาณ 50,000 51,000 50,000 50,500 อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเล่นขา long ได้ไม้หนึ่งแล้วกันแถวโซนนี้แต่เราต้องไม่เลือกตัวที่มี downside ต่ำนะตัวที่มี downside ต่ำนะครับแต่ตอนนี้เรายัง follow S ในฝั่ง altcoin อยู่ตัวหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของตัว trend line กันบ้าง trend line เนี่ย ก่อนหน้านี้พลาดมาใช่ไหมตรงนี้พลาดมาปื๊ด หลุดไปละ ตรงนี้พลาดมา หลุดไปละนะครับ <laughs> ซึ่งเราพยายามหาแนว trend line ที่ดูเหมือนจะประคองอยู่นะ ตรงนี้ก็หลุดไปละ คราวนี้มันจะเกิดแนวต้านเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่อยๆนะหลังจากที่มันหลุดเนี่ยแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านตรงจุดนี้ 50,200 เฮ้ย58,800 58,200ผู้ผิดนะครับแล้วก็แถวประมาณ 64,000 63,900นะครับซึ่งการสวิงขึ้นมาเนี่ยมันจะมาเจอแนวต้านแนวนอนด้วย 1 แล้วก็เจอแนวต้านที่เป็น trend line เก่าด้วย 1 ที่มันหลุดมา ดังนั้นณจุดเนี้ย582เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญใกล้ๆที่สุด นะครับเราจะพยายามดูที่มันใกล้ที่สุด แล้วก็พยายามดูแนว target ด้านล่างที่มันสามารถลงไปได้ใกล้ที่สุดเหมือนกันนะครับในการวิเคราะห์กราฟนะเพื่อนในฝั่งภาพย่อยนะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อ ในฝั่ง SMC SMC ยังมองเป็น downtrend อยู่เลย ซึ่งเมื่อวานพี่สินเขาไปสอนอยู่ในฝั่ง SMC นะเพื่อนก็สามารถเข้าไปตามเรียนใน Discord ได้นะครับ ก็break trend ลงมาจากแถวประมาณ 6665 ใช่ไหมแล้วก็เนี่ย follow ฝั่งขา S มาเรื่อยๆ ถ้าคนที่เทรดในฝั่ง SMC ก็ยัง S อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรก็คือแบบมัน drop ตามทฤษฎีลงมาเรื่อยๆนะเพื่อนอ่ะคราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งของดาวโจนส์กันบ้างนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเจาะกันในฝั่งของการ DCA ที่เรา DCA เรื่อยๆอยู่นะตอนนี้นะดาวโจนส์เนี่ย เราดูภาพมันกันนิดนึงภาพมันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการ correction เบาๆ ถ้าดูแท่งเทียนเนี่ยให้เพื่อนดูกดลงมาเป็น engulfing เห็นไหมแล้วก็ correction เบาๆ อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน ถ้ามันมีแรงเต็มแรงแท่งเต็มกดลงมาอีกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการ confirm แล้วว่าเริ่มบันไดขาลงนั่นเพื่อนแล้วก็ในฝั่งของแนวรับที่สำคัญเนี่ย33,000ถ้าเกิดหลุดเนี่ยตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ในฝั่ง NASDAQ ก็ยังยื้อตลาดได้นะ เหมือนย้ายมาเล่น NASDAQ กันอะพุ่งทะลุกระจุยหมดนะครับก็ยังขึ้นต่อแถวประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับในฝั่งของน้ำมันน้ำมันในฝั่งภาพ week ดูดิว่าเป็นยังไง ก็เริ่มประคองกลับเป็น uptrend ในฝั่งภาพ day เห็นชัดเจนว่าเป็น uptrend แล้วนะครับในหุ้นน้ำมันบางตัวก็เริ่มปรับตัวขึ้นกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะตอนนี้จังหวะการย่อลงมาไม่ควรหลุดแถวมัน 80.4 ในฝั่งน้ำมันนะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง DXY บ้าง ปรับตัว drop ลงมาทะลุพวกแนวรับเบื้องต้นลงมาละนะครับแถวโซนนี้ด้วย แถวโซนนี้แถวมัน105หลุดลงมาเหมือนกัน ตอนนี้พยายามยื้อชีวิตอยู่นะในฝั่งของดอลลาร์นะเพื่อน ซึ่ง RSI ก็ดิ่งลงมาแล้วนะครับ คราวนี้downtrend มันเห็นในภาพย่อยละ แต่ในฝั่งภาพใหญ่ตรงนี้ ยังไม่เป็น downtrend ก็คือยังเขาเรียกว่ายังยก low อยู่ ที่สำคัญเลยคือไม่ควรหลุดแถวมา104 แล้วก็ลงมาเจอแถวประมาณ 103 ก็ยังมองเป็น uptrend ได้อยู่ในฝั่งดอลลาร์นะเพื่อนเหมือนอาจจะย่อเฉยไหมย่อย่อภาพย่อยแล้วขึ้นต่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาเจาะกันในฝั่งทองคำกันบ้าง ทองคำทองคำทองคำหาก่อนนี่ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยค่อนข้างสวยนะเพื่อนผมก็กำเงินรอเหมือนกัน ซึ่งในฝั่งทองคำผมรอที่จะ buy เพราะว่ารอมันย่อมาก่อน ย่อแบบอ่ะย่อเบาๆเบาๆเบาๆ sideway ออกมาเนี่ยมาเจอแถวประมาณ 2355อะไรเงี้ยอาจจะ buy ขึ้นไป นะครับตอนนี้ไม่ทำเลยเลยนะครับ แต่ก็มีพี่สินพี่ตังเนี่ยอัปเดตอยู่เนี่ยตั้งแต่ด้านล่างแล้วให้ buy ขึ้นมาเนี่ยแต่ส่วนตัวผมก็เทรดตามกลยุทธ์ของเราก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะเพื่อนสามารถเข้าไปเลือกดูกลยุทธ์ที่แต่ละคนมองได้นะเพื่อนเผื่อที่จะเอาเป็นไอเดียในการเทรดแล้วก็สามารถนำมาเทรดได้จริงนะครับคราวนี้ในฝั่งของทองคำเนี่ยถ้าเกิดมันย่อลงมา sideway โซนนี้เป็นจุดที่น่า buy นะแล้วก็เป็นจุดที่มี downside ค่อนข้างต่ำนะครับน่าเทรดอยู่นะครับก็เดี๋ยวหาจังหวะอยู่เหมือนกัน ซึ่งด้านล่างเนี่ยลงไปไม่ถึงนะแล้วก็ตัวเนี้ยหาจังหวะรอ step 2อยู่เพื่อที่จะขึ้นไป TP ด้านบน แต่ถ้าเกิดมันขึ้นเร็วๆเลยแล้วมี divergence เนี่ยผมอาจจะขึ้นไป รอในฝั่งขา short ด้านบนเหมือนกันก็รออยู่ 2 ไม้ตอนนี้ นะครับในฝั่งทองคำก็สามารถไปตามดูกันได้นะเพื่อนไปตามดูกันในห้อง wave 3ด้วยแล้วก็ในฝั่งของ XM Signal นะเนี่ยมีคนอัปเดตกันตลอดเลยเนี่ยโหอัปเดตกันเป็นชุดเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปตามดูกันได้ก็นำ UID ของ XM มากรอกได้เลย นะครับในห้อง XM Member นะเพื่อนแล้วก็ในฝั่งของการเทรดคริปโต Bitcoin เนี่ยก็สามารถมาแจมกันได้ในห้อง wave 3ซึ่งเมื่อวานสอนคลาสพิเศษในฝั่งของ Elliott Wave ไปนะครับก็จะสามารถเข้ามาดูไอเดียต่างๆในห้อง wave 3 Signal ได้ ซึ่งผมก็อัปเดตล่าสุด Tron นะ short กันไปตั้งแต่ 7.6 ตอนนี้ลงมาที่ 7 แล้วป่ะรู้สึกลงมาที่ 7 แล้วนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ7และ 6.9 นะครับก็บวกประมาณ 10%ได้นะครับของ Tron นะตอนนี้นะเพื่อนซึ่งจุด SL อยู่ค่อนข้างใกล้มากๆนะฮะแล้วก็สามารถเข้ามาตามแจมพูดคุยกันในห้อง wave 3 Talk ได้นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเมื่อกี้มีเพื่อนเขาพิมพ์มานะว่าจะให้ดูในฝั่งของ TAO หน่อย เราจะมาเจาะกันด้วยในคลิปนี้เลยนะครับจะได้ให้เขาดูในคลิปนี้ไปเลยนะฮะก็ดูตัวแรกเลยแล้วกันในฝั่งเอาคอยนะเพื่อน TAO เช้านี้เป็นไงบ้างนะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ต้องดูใน Exchange ที่มันมีราคาค่อนข้างไกลหน่อย ถ้าดูใน Binance มันแบบเพิ่ง list นะมันจะสั้นนะอ่ะคราวนี้ในฝั่ง TAO เนี่ยมันขึ้นมาเป็นลักษณะของ wave ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยวันนี้น่าจะเป็น 1 ได้ แล้วถ้าดูเนี่ยแบบเร็วๆนะคือในฝั่งของรูปแบบของ Fibo เนี่ยที่มันย่อลงมาเนี่ยมันลงมาในจุดที่น่าสนใจในการที่จะเล่นในฝั่งของ wave 3ขึ้นไปละนะครับแถวโซนนี้แต่เราจะต้องมาดูยิบย่อยหน่อยว่ามีสัญญาณการกลับตัวหรือยังนะในฝั่ง RSI ซึ่งถ้าเรา zoom in ดูเนาะตอนนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่น spot เนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ไล่เก็บได้นะครับถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจในกล่องนี้ ในกล่องนี้นะครับในกล่องด้านล่างตรงนี้ในกล่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมอาจจะเฮ้ยดูเลเวลเลทที่เราสามารถเทรดได้ในช่วงนี้มันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอาจจะรอเขา drop ลงไปนิดนึงไหมหรือว่าถ้าเกิดเป็น spot ก็เก็บได้เลยนะแต่โซนนี้ก็อยู่ในโซนที่น่าสนใจละนะครับซึ่งจุดอ้างอิงที่ดูแล้วมีความสมเหตุสมผลในแถวโซนนี้เหมือนกันที่เป็นแนวรับนะ1190แล้วก็จะมีด้านล่างเลยแถวโซนนี้ถ้าเกิดเราลองดูนะแถวประมาณ116นะครับถ้ามันมี divergence อะไรเกิดขึ้นก็ทยอยใช้ leverage ได้บ้างนะครับแถวโซนนี้นะในฝั่ง TAO นะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งเอาคอยที่เป็นตัวพระเอกเราในรอบนี้แล้วกันที่เราโฟกัสอยู่ก็คือ TON นะเพื่อนทำไมถึงเทรดเนี่ยจะมาคุยถึงเหตุผลนิดนึง แต่เราเข้าไปแล้วตอนช่วงที่มัน rebound เมื่อวานนะเพื่อนเพราะว่ามันมีในฝั่งของ ending diag ที่เรามองว่าเป็น pattern อมตะที่เราเทรดไม่ว่าจะเป็น ADA ไม่ว่าจะเป็น Big Time รอบที่แล้วเราก็ได้เงินมาจาก ending diag เนี่ยแหละนะครับเทรดง่ายเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่วิ่งเห็นไหมยึกยักยึกยักยึกยักแล้วก็หลุดไปยังลงมาใช่ไหมพอเราหลุดเนี่ยโอเคเรา confirm แล้วว่าเรารอเข้า แล้วมันดัน rebound ขึ้นมานะจุดที่แบบ risk reward ดีมากอะ่ะเพราะว่าตรงนี้เรา take ความเสี่ยงแค่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ 8% 9%เองที่ผมอัปเดตไปอ่ะนะครับดังนั้นเราอาจจะใช้เลเวลเลทได้แบบ 10x เลยอ่ะนะช่วงเวลานี้เราเปิดไปแล้ว นะเราเปิดไปแล้วตอนนี้ก็กำไรอยู่นะครับจากจุดที่เข้าไปผมเข้าไป 7.6 นะ 7.6 ตรงนี้ก็ประมาณ 8-9%ละ เราก็รอ let profit run ไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการเลื่อนเขาเรียกว่าเลื่อน SL ลงมาเรื่อยๆนะก็เหมือนเป็นการล็อกกำไรเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะ stop loss หน้าทุนอะไรเงี้ยนะครับก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆก็ฟรีละสบายละนะครับสำหรับตัวนี้ล่าสุดที่เราทำการอัปเดตกันไป ก็เดี๋ยวจะพยายามคัดเลือกนะตลาด ตัวเอาคอยหรือว่าในฝั่งของ Bitcoin ที่น่าสนใจในบางมุมมองนะครับสามารถเอามาเทรดกันได้ คราวนี้มาเจาะกันในฝั่งของตัวที่ดูว่าเฮ้ยมีแรงซื้อกลับมา แต่ก็ยังไม่ได้แบบมีนัยยะมากก็อาจจะมอนิเตอร์ไปก่อนอย่าง TIA เนี่ยนะครับ แรงซื้อกลับมาเป็นแท่งเต็มเลยไหมซึ่งแท่งเนี้ยยังย่อกลับมาแถวโซนราคาเดิมอยู่ แต่ มุมมองของแรงในการดันเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมา ถ้าเกิดมันเกิด divergence ด้านล่างอะไรเงี้ยเราอาจจะเป็นจังหวะตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับที่เราสามารถเข้าไปเปิดฝั่งขา L ได้ ถ้า Bitcoin จะ rebound อะไรเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวรอดูแถวโซนประมาณ 3.9 อะไรเงี้ยนะครับ new low อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิด divergence เพราะว่าแรงซื้อเริ่มมาแล้วใช่ไหมเรารอดูแรงซื้อเนี่ยปึ้งขึ้นมา แล้วก็อยู่ในโครงสร้างที่ดูแล้วน่าจะเป็น wave 2ด้วยนะครับในฝั่ง OP เป็นไงบ้างตัวที่เราเล่นก่อนหน้านะครับลงมาใกล้ low มากๆแล้วนะครับแต่นี้ก็ยังไม่ทำอะไรนะยังไม่มีสัญญาณ divergence อะไรเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอดู อันนี้เป็นตัวที่เรารอดูแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่หลุด แต่ถ้าเกิดหลุดก็ต้องยอมนะพวกนี้นะครับ PYDS ด้วยเช่นกันนะครับนี่เป็นตัวที่ ถ้าเกิดเราดูนะเราก็รอที่จะเกิด divergence เหมือนกันในชุดหนึ่งนะครับซึ่งด้านบนเราปิดไปละใช่ไหมเราปิดแถวโซนทุนไปตรงมันลงมาเล่นด้านล่างตรงนี้เป็นกรอบสุดท้ายที่เราสามารถเล่นได้ ซึ่งเราต้องพยายามต่อรองราคาให้ได้เยอะที่สุด ก็คือต่อรองให้มันได้จุดที่มัน discount มากที่สุด แล้วก็ take risk ที่มันต่ำที่สุด เพื่อที่จะเล่นไม้สุดท้ายนะครับอันนี้คือตัวที่เราสามารถเล่นไม้สุดท้ายได้นะครับในฝั่งขา L นะเพื่อนในฝั่ง ADA ด้วยเช่นกัน ADA ก็ส่วนตัวผมคิดว่า low แถวโซนนี้ low เก่าอ่ะไส้เก่าเขาแล้วก็ low แถวโซนนี้ไม่ควรหลุดละ นะครับสองโซนนี้ไม่ควรหลุดนะถ้าหลุดนี้ก็จะเหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเพราะว่าแรงซื้อก่อนหน้ามันค่อนข้างดีไหมตอนนี้เกิด divergence ละเราอาจจะต่อรองราคาก็ได้ แล้วก็ดูในฝั่งของ BC ประกอบไปว่าเฮ้ยถ้าเริ่มกลับตัวตัวพวกนี้เป็นตัวที่เราต้อง checklist ในการที่จะเล่นฝั่งขา L นะครับในฝั่ง WIF ด้วยเช่นกันเนี่ย WIF ก็มีแรงซื้อกลับมาเหมือนกันแต่ก็ต้องรอ divergence ก่อนในชุดหนึ่งใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดเรารีบไป follow buy ตามเนี่ยตอนนี้ยังไม่เกิดสัญญาณอะไรเลยเราก็จะเจ็บเหมือนกันนะเออดังนั้นเราอาจจะรอจังหวะแบบเล่นขาสุดท้ายไม้สุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ ในการที่จะ bet กับมันนะครับก็เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆกันเรื่อยๆแล้วกันใน Discord ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Bitcoin เช้านี้ก็หลุด 2 ล้านบาทอีกครั้งหนึ่งนะซึ่ง target ในการปรับตัว drop ลงในรอบนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างจากรอบก่อนๆนะเพราะว่าแรงในการส่งมันมีค่อนข้างเยอะเลย ทั้งในฝั่งของภาพ week ทั้งในฝั่งของภาพ day ทั้งในฝั่งของภาพ month ที่มันเกิดขึ้นนะเพื่อนซึ่งอาจจะไปรอแถวตัวเลขประมาณ 5 ลงไป หรือว่ามีจุดที่เราสามารถ L ได้เล่นๆนะครับประมาณ 50,500อะไรที่เมื่อกี้พูดคุยกันไป แล้วก็แถวด้านล่างเลยแถวประมาณ 392 นะครับ ตรงนั้นสำคัญมาก ๆ ที่ไม่ควรหลุดนะเพื่อนก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันเรื่อย ๆ เนาะถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ แล้วเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณแล้วสวัสดีครับ